สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน เจอกันเช่นเคยนะครับที่สวนองุ่น ทุ่งเศรษฐีเวียงคุก หนองคายนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ที่ 21 กรกฎาคม 2567 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดทำงานนะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ คนที่ทำงานประจำ นะครับก็พักผ่อน ขอให้มีความสุขนะครับ โอเคนะครับก็ แล้วก็มารับชม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา รับชม ต้นองุ่นนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะทำการ พรุนกิ่งหรือว่าตัดแต่งกิ่ง เพื่อที่จะเอาดอก ให้ต้นองุ่นสำหรับชุดแรก ที่ปลูกหรือว่ามีดแรก ที่ปลูกมาได้11 เดือนนะครับ ก็เท้าความหลังนะครับก็คือผมก็ได้สะสมอาหาร มาได้ประมาณ25 วันนะครับ แล้วก็ได้กักงดน้ำ ก็ร่วมประมาณ20 วันนะครับ ก็ต้นองุ่นเขาก็ พร้อมที่จะ เอาดอก สำหรับ มีดแรกของเขาแล้วนะครับ ก็ดูลักษณะ ใบเขานะครับ ก็ จะมีสีเหลือง ก็ เป็นใบแก่สีเหลืองก็บ่งบอกว่า เขาพร้อม ที่จะ เอาดอกแล้วนะครับจากใบเขาจะ สลดแล้วก็ กรอบเหลือง จะ มี เริ่มร่วงแล้วนะครับเนื่องจากเรากักงดน้ำเขาหรือว่าแกล้งเขานะครับเพื่อที่จะให้เขาสะสม อาหารไว้ที่ตาดอกนะครับเพื่อที่จะเอาดอก โอเคก่อนจะพ่นกิ่งเดี๋ยวไปชม ต้นองุ่นกันสัก นิดนึงนะครับว่า ต้นองุ่นเขาจะมีลักษณะเป็นยังไงกันบ้างหลังจากกักงดน้ำได้20 วัน ก่อนจะพ่นกิ่งนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับก็มาชมต้นองุ่นนะครับหลังจาก กักงดน้ำได้20 วันนะครับ ก็ใบเขาก็จะ เหลืองแก่ค่อนข้างเริ่มจะเยอะแล้วนะครับ ใบก็ลักษณะกรอบแล้วนะครับ แก่เต็มที่แล้วนะครับ กิ่งเขา ก็เป็นสีน้ำตาล เข้มนะครับ ยอด เขาก็จะ ตันแล้วนะครับใบเขียวเข้ม ไม่มียอดนะครับ กิ่งเข้มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จากกักงดน้ำมา20วันนะครับ ใบเขียวแก่เข้ม ก็ ผมก็จะตัด เมื่อวานนี้ผมก็ได้ตัดลูกทั้งหมดแล้วนะครับอันนี้ก็ลงเหลืออยู่ โอเค ผมก็จะ ตัด แต่งกิ่งนะครับพุนกิ่งอยู่ที่ประมาณ 6 ถึง 8 ตานะครับ เพื่อที่จะ ให้ ถ้าดอกเขาได้แตกยอดออกมา ให้มีดอกนะครับสำหรับ พันธุ์ Beauty Seedless Flame Seedless แล้วก็ Root Forest นะครับแล้วก็ไว้มะละกาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะแต่งอยู่ที่ 6 ถึง 8 ตานะครับในตาบวม มันเป็นตาที่สมบูรณ์นะครับ พร้อมที่แตกออกมาก็จะพร้อมที่เป็นดอกนะครับ ถ้าบวมแบบนี้สมบูรณ์มากเลยนะครับ ใบเหลืองแก่กันเยอะแล้วนะครับ ก็คือกักมน้ำเขาเต็มที่แล้วครับ โอเคนะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูดินนะครับดินก็ ค่อนข้าง แห้งนะครับ แตก ลักษณะต้นเขา ครับดินแห้ง20 วันนะครับ ต้นองุ่นเราก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใบ ผล ก็โอเคนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ขอตัว ผลกิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะ ตัด ให้ชมในการตัดแต่ง กิ่งหรือว่าผลกิ่งเป็นบางช่วงนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมก็ได้เริ่มพลกิ่งแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับ กิ่งก็จะ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับประมาณนี้นะครับ 9 10 11ก็ ให้เราดูนะครับ ก็ประมาณ6 ถึง 8 ตาก็อาจจะเผื่อด้วยนะครับถ้ามีตาที่สมบูรณ์แล้วก็ขยับขึ้นมาอีกนะครับ ก็ ตัดเลยนะครับผมก็จะตัดที่ตาประมาณ ตาที่10นะครับ ก็ ใบเขาออกนะครับก็จะ1 2 3 4 5 6 9 10นะครับ10ตา ก็คือ ตาที่สมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ก็ ต่อมานะครับ นะครับ เอาไปออกมา1 2 3 4 5 7 8โอเค นะครับก็ตัดเลยครับ แล้วก็จะกิ่งค่อนข้างใหญ่นะ กิ่งตรงปลาย โอเคนะครับ นี่ครับ แต่งแล้ว ก็ออกนะครับ โอเคผมขอ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ตัดแต่งพลกิ่งต่อนะครับ ครับ สำหรับ องุ่นพันธุ์ Beauty Seedless ผมก็ได้ทำการ พรุนกิ่ง หรือว่าตัดแต่งกิ่ง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จากที่ตัดก็ 6-8 ตานะครับ อันนี้ก็ คือตา ของเขานะครับ เขียดปลายกิ่งก็จะมีน้ำหยดนะครับก็ยังมีน้ำดีอยู่นะครับ นี่ครับพันธุ์ Beauty Seedless นะครับวันนี้ ก็ทำการพุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นพันธุ์ Flame Seedless นะครับ ก็แต่งยอด แต่งกิ่งประมาณนี้นะครับ ถ้าตาที่สมบูรณ์ผมก็จะเลยมาถึง 11 หรือว่า 12 ตาได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไป พุน พันธุ์ Flame Seedless กันต่อเลยนะครับ ครับส่วน ต้นนี้ก็จะเป็น พันธุ์ Flame Seedless นะครับก็พุนกิ่งเริ่มพุนกิ่ง ต่อจาก Beauty Seedless นะครับ ก็จะเป็นพันธุ์ Flame Seedless นะครับนี่ ก็ เหมือนกันครับ 6-8 ตานะครับ ที่ผมพุน ลักษณะลำต้นของเขานะครับ ก็คือกิ่งที่ตัดแต่งออกนะครับ แล้วก็เป็น กิ่งของเขาที่พุนนะครับ ก็จะเป็นตาดอกของเขานะครับ ผลดอกก็เหมือนกันนะครับ ประมาณ 6-8 ตานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ประมาณนี้ เลยนะครับ นี่ก็เหมือนกัน แต่งออกนะครับ โอเคนะครับ ก็ ทำใบออกให้หมดนะครับก็จะเหลือ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต พุนตัดแต่งกิ่งต่อไปนะครับ ครับส่วนต้นนี้ก็จะเป็นพันธุ์ รูทพอเลตนะครับอันนี้ก็ แต่งเหมือนกันนะครับ 6-8 ตานะครับ ผมแต่ง อะไรนะครับ ตัดออกเลย1 2 3 4 5 6 7 8โอเคนะครับก็ตาสุดท้ายก็เอาไว้ อย่างนี้นะครับ ตาขึ้นข้างบน โอเคนะครับล็อกเลย ก็ เด็ดใบเด็ดหนวดออกให้หมดนะครับ ให้เหลือลักษณะ เป็นกิ่งแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต พุนกิ่งต่อนะครับ ครับในส่วน แถวนี้นะครับจะเป็นพันธุ์ไว้มะละกานะครับสำหรับผลกิ่ง ของวันนี้นะครับ ก็เป็น แถวสุดท้ายกันแล้วนะครับ พันธุ์ไว้มะละกาครับ ก็แต่งเหมือนกันครับ 6-8 ตานะครับ 2 3 4 5 6 7 8โอเคนะครับ ตัดเลยครับ พันไว้มะละกานะครับแถวสุดท้าย โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับหน้าที่แต่ง ก็ขออนุญาตแต่งให้เสร็จก่อนนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการพุนตัดแต่งกิ่ง สำหรับเอาดอกองุ่น ที่สวนนะครับเป็นมีดแรก ก็เสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมกัน เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับตัด ผลกิ่งนะครับ ซึ่งผมก็จะตัด แบบทรงก้างปลานะครับ แบบนี้ทรงก้างปลา องุ่น ก็จะเป็นทรงตัวทีนะครับ ก็ ตัดแต่งกิ่งเป็นทรงก้างปลา เพื่อง่ายแต่ต่อการจัดการบริหารนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็ ดูสะอาดเรียบร้อยนะครับ ครับ ก็ ปลูกมีทั้งหมด4สายพันธุ์นะครับ ก็มี Beauty Seedless Flame Seedless Root Palette แล้วก็ ไวมะละกานะครับ นี่ก็จะเป็น พันธุ์ Root Palette นะครับ อายุ11เดือนนะครับ เป็นมีดแรกนะครับ ที่ พุนกิ่ง ตัดแต่งกิ่งเพื่อจะเอาดอกนะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ขน ใบแล้วก็กิ่งออกไปข้างนอกโรงเรือนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็คง ต้องขออนุญาตจบคลิป เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ ต้นองุ่นที่สวนนะครับซึ่ง วันนี้ก็ได้ทำการพุนตัดแต่งกิ่งเพื่อจะเอาดอกมีดแรกนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ติดตาม ลุ้น แล้วก็คอยรับชม ไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ